สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ RB Creation ช่องที่ไม่จำกัดความคิดของเรานะคะ วันนี้เมจิรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียน Rajinibon จัดกิจกรรมที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอยนะคะ นั่นก็คือกีฬาสีพิกุลแก้วเกมของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เมจิจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานทุกอย่าง และที่สำคัญวันนี้มีขบวนดุริยางค์เปิดด้วยค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะและเราก็เจอแล้วค่ะ คนที่สำคัญที่สุดในขบวนดุริยางค์ของเราดรัมเมเยอร์สุดสวย พี่คะ พี่ใช่ดรัมเมเยอร์หรือเปล่าคะ
ว้าย ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่คะแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะพี่เป็นใครคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฮาไทยชนกพิชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกียร์ค่ะ อยู่แผนศิลป์คำนวณค่ะ
พี่เกียร์คะกว่าจะได้มาเป็นดรัมเมเยอร์นี่เล่าความเป็นมาได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ ก็คือวันนั้นเดินเข้าโรงเรียน สวัสดีคุณน็อต แล้วคุณน็อตทักว่า เกียร์เที่ยงเนี้ยไปคัดดรัมเมเยอร์ด้วยนะ แค่นั้นเลยค่ะใช่
แค่นั้นเลย คือง่ายๆนะคะ ความสวยสร้างเรื่องค่ะแบบนี้ เกียร์จะขอโชว์หน่อยได้ไหมคะ โชว์แบบว่าควงหรือว่าอะไรอย่างนี้สักนิดนึงหน่อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
สุดยอดมากค่ะดรัมเมเยอร์สาวสุดสวยของเรา คนถือป้ายค่ะ คนถือป้าย อันนี้พี่ประธานนักเรียนของเรา สวยมาก สวยจัง อันนี้คือขบวนของสีเหลืองนะคะ นำทีมโดย คนถือป้ายแสนสวย ไม่น่ารัก นี่ สีเหลือง ไม่ยิ้มให้ สีเขียว คนสวย ยิ้มให้กับมือ นี่ สีเขียวบอกมือให้กล้องหน่อยสีเขียว นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราดูสีส้มไหมสีส้มสีส้ม เขาซ้อมเขาไม่การฝึกซ้อมเขาไม่การฝึกซ้อมแบบนี้
ควบคุมการฝึกซ้อมโดยคุณครูวัชรินทร์นะคะแล้วก็คุณครู วันพงศ์นะคะจากพี่ม.6 หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นขบวนพาเหรดของ
น่ารักมาก สีฟ้ามีแบบ มีสตรอเบอรี่มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
สีเขียวสีส้มและตบท้ายด้วย
ทุกคนคะนอกจากปีนี้นะคะ จะมีการเดินขบวนดุริยางค์นะคะ ยังมีการเดินรณรงค์เรื่องการชูซิ เรื่องการไม่บูลลี่ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ทีม BCG ได้ทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะคะ พูดเลยว่าเป็นอาการเดินที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ นี่ นอกจากนะคะ สีพิเศษของเราที่ไม่ร่วมไปแข่งสีกับใครนะคะ สีแดง <laughs> นี่พี่สีแดง พี่สีแดงค่ะโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะโบกให้กล้องหน่อย นี่ และตอนนี้นะคนก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขบวนดุริยางค์กันเลยค่ะ ว่าจะสวยงามอลังการมากแค่ไหน
นักกีฬาทุกคนจงกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางสาวชุติพรบัวผัน เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
และจะเล่นกีฬาด้วยความมีน้ำใจ
และจะเล่นกีฬาด้วยความมีน้ำใจ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
และจะปฏิบัติตามกฎกติกา
และจะปฏิบัติตามกฎกติกา
การแข่งขันกีฬาโดยเคร่งครัด
การแข่งขันกีฬาโดยเคร่งครัด
และตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็อยู่กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเรานะคะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภูริชยาจันยามิตรี ชื่อเล่นชื่อแกมมาค่ะ
แกม่าคะเป็นนักกีฬาอะไรคะช่วยแนะนำให้กับ ผู้ชมทราบด้วยไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยค่ะ ก็ผลงานล่าสุดนะคะ ก็ได้ไปแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศจีนค่ะ ผลงานก็เข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะ ได้ลำดับที่ 7 ค่ะ แล้วก็มีผลงานล่าสุดอีกผลงานหนึ่งก็คือซีเกมค่ะ ได้รับ1เหรียญทองแดงค่ะ
บอกเลยนะคะว่าดีกรีผลงานเนี่ยแบบปึกปึกปึกเลยนะคะเก่งมากคะเริ่มฝึกฝนแบบว่าเป็นนักกีฬาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ฝึกฝนตั้งแต่8ถึง9ขวบเลยค่ะ
8 น้อง 9 ขวบเลยค่ะบอกเลยว่า <laughs> โรงเรียนราชินีบนนะคะเต็มไปด้วยนักกีฬาแล้วก็คนเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ EP แรกแน่นอนค่ะว่ามันไม่จบง่ายๆแน่ๆรอดู EP ต่อไปสำหรับความสนุกที่ตามมานะคะสำหรับวันนี้ RB Creation ช่องนี้มาจากความคิดสร้างสรรค์เริ่มกันเลย